สวัสดีครับ ผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ ยังอยู่ที่การขุดอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ เปิดอ่างวันแรกครับ เอาราชาบอดินครับ FN 527 S10 Speed หรือว่าพี่หลง อึ๊บเดี๋ยวผมบุกมุมนี้ อีกมุมหนึ่งครับ ได้ดูกันจะไปเลย แอบหน่อยพี่น้อง10 ล้อเยอะ โอ้บาทอำนาจเจริญ ใช้ FM2K ครับ 260 แรงม้า หัวสวย สมองเงิน เจอกับซานี่ครับแพ็คคู่ ซานี่ SY แรงครับ ผ่านครับ อ๋อ จอดท่าไหนเอ่ย หนุ่มตีแพ็คคู่ครับ จัดหนักจัดเต็ม SANY SY215C Super ACE 22 ตันครับ CM50 4 สูบเทอร์โบ common rail intercooler ระบายความร้อนด้วยน้ำรีดมาได้158 ตัว ใช้ปั๊มคาวาซากิ Japan K7V125 ครับบุงกี 0.93 ลูกบาศก์เมตร 5 ฟัน กระบอกไฮดรอลิกค้ำนั้นสีดำครับ boom arm เสริมแผ่นเหล็กแล้วก็3แฉก ถือว่าจัดจ้านทีเดียวครับ ช่วงล่างก็ไบเทค 80 เซน roller 8 ตัว carrier 2 ตัวนะครับ ตัวเดินใช้ยี่ห้อคายาบ้าครับนะ จาก Japan เหมือนกัน โอ้ฮ้อนหลายน้องฮ้อนฮ้อนฮ้อน อากาศร้อนแล้วก็ฝุ่นครับ ก็พาพี่น้องมาชม ดูการเอื้อมครับถือว่าได้ดูแพ็คคู่ เดี๋ยวเจาะมีเจาะแข็งไหม FN 2123 ตัวนี้ โอ้พี่หลงครับ ราชาบอดิน แหวกมาเลยพี่น้องแหวกมาเลย195เทอร์โบ แม่อย่างนี้ต้องจัดสติ๊กเกอร์ให้คนละแผ่นครับ เอา แม่คุณปู่ พี่หลงไม่มีปัญหาครับแรงอยู่แล้ว เอา ตามด้วยตาหวานครับ230พี่น้อง โอ้ ค่อนข้างดินเปียกหนักครับ ทะเบียนพระนครซะด้วยโอ้เดินทางมาไกล หลังจากแบกอ้อยเสร็จก็ มาวิ่งดินต่อครับน่าจะเป็นรถร่วมครับรถร่วมกัน ท่านใดอยากมาวิ่งก็ลองติดต่อได้ครับ 0982723752 งานน่าจะเป็นเดือนกันอยู่แถวนี้ <laughs> เขียนว่าฟุโซ ตัวนี้ก็พี่หลงนะครับ ยอดฮิตทำไมจึงเรียกว่า พี่หลงหรือว่าเชิญหลงเพราะว่าสมัยก่อน มิซูบิชิใช้ดาราฮ่องกงแต่ก่อนเชิญหลงนะครับ โด่งดังมาก เอามาโฆษณาโอ้ยขายดิบขายดีพี่น้องเลย ฟุโซไอ พี่หลงเนี่ย จริงๆเขาเรียกว่ารุ่นเชิญหลง นะครับเพราะว่าเชิญหลงเป็นคนโฆษณาแค่นั้นเองครับนะ ก็ คนไทยก็เลยเรียกว่าไอ้หลงนะครับ หรือว่าชาติเจริญทรัพย์นั้นเรียกพี่หลงเพราะว่า <laughs> ไอ้หลงนั้นไม่สุภาพนะครับก็เลยเรียกพี่หลงนี่ความเป็นไปเป็นมาของ ฟุโซ ไอ้หลงนะครับหรือว่า มิซูบิชิ มีตั้งแต่ 6D 16 6D 17 นะ2เพลา1เพลาส่วนใหญ่จะเป็น2เพลาครับ ปัจจุบันก็ยังเป็นเจ้าบออยู่นะแถวภาคอีสาน ใช้กันทั่วประเทศครับเป็นรถค่อนข้างที่จะแข็ง นะครับแข็งแล้วก็แรง แล้วก็สู้ครับนะอึดทนเอา แล้วก็กระโดดมาเป็นตาหวานครับ อ๋อ เขียนว่าเจ้านายหนึ่ง ดู มุมดูได้ทุกมุมเลยครับ โอ้ข้างบนก็จะมี รถกระบะรถ จอดกันเต็มเลย อ่ะ โอ้พี่น้องเอ้ย ยอดเอาความแรง แต่ก็ความฝุ่นก็เยอะกัน โอ้เชดซีใหญ่กัน โอเค เดี๋ยวผมเดินไปข้างหลังดีกว่า ข้างหลังของเจ้าซานี่ครับ เดี๋ยวจะได้เห็น ใกล้ๆหน่อย แพ็คคู่ก็ ถือว่างานออกดีเหมือนกันครับออกเร็ว โอ้คิวแน่นเนี่ย ส่วนราคาคิวน่าจะรับเฉพาะเด้อพี่น้องเลย ผมก็ทำคลิปให้พี่น้องได้ชมกัน โอ้ ดูอีกมุมหนึ่งครับ โอเคขับได้ฟาสมากครับ โชเฟอร์ <laughs> น่าจะเคยเจอกันอยู่ ขับได้สะใจมาก จ้วงเอาจ้วงเอาเลยครับ เสียงปั๊มเจ้า K7V125 ไม่มีเสียงเลยครับ ไม่มีเสียงร้องเสียงครางนิ่งมาก ส่วนมิซูบิชิก็เข้าล็อกเลยครับ CM50 เอ้า เดี๋ยวดูเจ้า FM2K ให้สัญญาณแล้วได้ยินบ่ผู้เฒ่าเอ้ย อ๋อ อ้าวเล่นครับเล่น สบายมากครับ พ่อแกดังสะใจมาก อ๋อ ถือว่า10 ล้อก็ห้าวครับวันแรก ยังไม่เหนื่อย เอาพี่หลงพี่หลงพี่หลงไม่ยอมหรอกครับ เดี๋ยวพาไปดูที่เทมีหนืดนะครับมีหนืด โอ้ ฝุ่นเต็มกางเกงเลยพี่น้องเอ้ย ที่เอาแมสมาช่วงนี้ไอครับไอ เพราะว่า ฝุ่นแล้วก็อากาศร้อน บางทีไปรีวิวให้พี่น้องได้ชม <laughs> เมื่อวานวิ่งตามรถไถพี่น้องเอ้ย ไปนอนไออยู่บ้านก็คอกกระแคกอยู่ แต่ผมจะกินฟ้าทะลายโจรครับนะ วันละแคปซูลครับ ก็ กิน <laughs> สมุนไพรหลายอย่างครับ ชมกันต่อชมกันต่อ มาดูเจ้า SANY 2,500 ชั่วโมง หรือว่ายังแข็งแกร่งแล้วก็ ยังเปรี้ยอยู่ครับเต็มร้อย ดูการทำงานก็ถือว่าคล่องตัวดี ตาหวานครับ แรงครับ รถ มิตซูบิชิพี่หลงนี่อายุเยอะนะครับไม่ต่ำกว่า20 ปี ถือว่า ยังใช้กันอยู่ทั่วไทยแหละ โอ้158แรงม้า <laughs> ยังไม่เจอพี่ร็อกพี่น้อง พี่หลงมีโอกาสติดครับ ผ่านครับผ่าน ใจก็ดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator Truck บั้นท้ายไม่ได้ใช้สติกเกอร์นะครับบั้นท้ายตรงนี้ เหล็กหล่อปั๊มเข้าไปเลย <laughs> ดูมุมนี้แล้วก็มาดูอีกมุมหนึ่ง เดินไปเดินมานี่เจ็บหน้าท้องเลยพี่น้อง เมื่อคืนจวดหนักไปหน่อย จัดโออิชิไปหลายขวดครับโอ้ยวิ่งเลยวันนี้ เดี๋ยวมาดูอีกมุมหนึ่ง นะครับ เพราะว่าผมรีวิวหลายมุม ดูอีกมุมหนึ่งนะแพ็คคู่ อุ้มให้ดูครับ จัดกันใกล้ๆเลย โอ้ ก็อุ้มได้เยอะเหมือนกันครับ ดูกันเต็มอิ่มแล้วครับงานนี้ ฟังเสียงเครื่องก็ เบาดีครับ <laughs> ถือกระบะเด้อเอา แจกกระจายครับ K7P 125เจอท่าเอียงซะด้วยครับ ไม่บูมอาร์มอยู่ใกล้ๆก็ใหญ่นะครับ เสริมสามแฉกอีกก็แข็งแกร่ง เอาสัญญาณออกตัวครับ บุโซตาหวาน โอ้แรงคือกันเด้ ตั้งลำได้แรงทุกคันครับ สายแบกทั้งทีมเลย โอ้ จะ 16 นาทีพี่น้อง เดี๋ยวจะเบื่อกัน ผมชาติ เจริญทรัพย์ ขอจบด้วย SANY SY215C SUPER ACE ไอ้หนุ่มตี๋จากแดนมังกร แพ็คคู่บุกเมืองสยามครับ <laughs> สนใจสอบถามได้ครับ 0982723752 หรือว่าซานี่ไทยยนต์ จัดจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย อ้าว ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ